เนี่ยหนุ่มๆนะจ้าสวัสดีหน่อยดิสวัสดี FC หน่อย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ให้เราสวัสดีอะสวยเปล่า ก็ไม่สวยไม่คุยด้วยนะ
ถ่ายวิดีโอนะ FC มีแต่คนหล่อๆแล้วไปถ่ายชีวิตประจำวันชุมชนของเราจ้าพี่น้อง พามาเบิ่งนะจ้าเด้อเบิ่งเด็กน้อยตกปลาเนี่ย นี่จ้า เด็กๆเขาหากินตามคลองน้ำนี่แหละจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเนี่ยน้ำคลองนะเบิ่งดูเนี่ย พี่น้องเอ้ย ยาลิส สวัสดี FC หน่อยดิลูก สวัสดี FC เนี่ยสวัสดีครับเนี่ยนะ นี่แหละชีวิตประจำวันของเด็กน้อยปิดเทอมนะจ๊ะเด้อ เด็กๆนักเรียนปิดเทอมเขาก็มาหากินตามคลองนี่แหละจ้ะ พี่น้อง พูดให้มันเพราะๆนะอย่าด่ากันนะไม่ได้นะ เดี๋ยวช่องโดนปิดเลยนะ นี่จ้ะ นี่ชีวิตประจำวันเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละชีวิต ชาวบางอุทิศของเราสนุกสนาน นี่เด็กๆก็มาตกปลา นี่จ้ะเบิ่งเลยจ้ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่โดนๆได้ออกมาข้างนอกมาอาบแดดจ้ะ อันนี้ก็หนุ่มๆมานั่งอยู่วินมอเตอร์ไซค์มีแต่คนหล่อๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยพูดอะ จ้าที่เรียกจือผู้ใดดีเรียกบ่ถือแล้วพี่น้องเรียกให้แน่เรียกให้แน่มีแต่คนหล่อๆ <laughs> เลือกไม่ถูกเลยมีแต่คนหล่อๆเลือกให้หน่อยจะจีบใครจะจี
รอยังไม่เสร็จ
ไอ้นั่นก็ร้านเพื่อนเสริมสวยนะจ้ะ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินสู้ชีวิตกันนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ร้านแม่ค้าเนี่ยสวยสวยแม่ค้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพื่อนฝูงกันล้วนๆเลยใครอยากกินอะไรสั่งเลยนะ นี่จ้ะนู่นร้านน้ำนู่นน่ะ นู่นก็สวยสวยนั่นน่ะหัวก็ขาวเขาไฮไลท์มาพี่น้องเอ้ยเพิ่งนู่นน่ะ นี่ก็ร้านน้ำ นี่จ้ะ ใครอยากกินน้ำอะไรสั่งน้ำอะไรให้ใครสั่งได้ด้วยจ้ะเด้อ นี่ก็ร้านแม่ค้าส้มตำสวยด้วยสาวสวยเอาน้องปลาสวัสดี FC หน่อยเร็วสวัสดีจ้านี่จ้านี่แหละชีวิตชุมชนของเราเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ วันนี้ยายต๋อยออกจากรูมาทำเดินพามาดู วิถีชีวิตชุมชนนะพี่น้องเนาะ เด็กๆก็ไปแล้วนู่นนู่นเขาไปหาตกปลาในคลอง นี่แหละสี่แยก อันนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์ด้วยจ้ะเด้อเนี่ย นี่ ชีวิตเราอยู่อย่างนี้ แล้วจะโอ้โอ้โอ้
ได้คุยกับสาวๆว่าพี่จ๋า
<laughs> นม นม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 รอๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวสิพายางเมียบ้านเราได้จ้ะพี่น้องออกมาแป๊บนึงมาซื้อแตงกวาได้แตงกวา2 ลูกเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้ว เข้าบ้าน อันนี้ทางเดินกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ พา พ่อพ่อแม่แม่เบิงเนาะ ชุมชนของเราเนาะพี่น้อง นี่ก็เดินตามทางมา นี่ก็มีร้านขายอาหารตามสั่งข้างทาง นี่จ้ะ นี่แหละทางเดินกลับบ้านเนาะพี่น้อง ไปหลบรถ นี่ นี่จ้ะ ทางบ้านของเรานะพี่น้อง ทางเดินกลับมาแล้วก็ไปซื้อแตงซื้อผลไม้ตามรถเข็นนะพี่น้อง เขาต้องเข็นรถขาย เขาก็เข็นรถขายมา แล้วก็อันนี้นี่ร้านค้าอยู่หน้าปากซอยเราพอดีเลยร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เพื่อนเราจ้าเนี่ย
ไลฟ์ไม่หยุดไม่หย่อน
อันนี้ถ่ายคลิปจ้ะ ไลฟ์ต้องนั่งไลฟ์อยู่ในบ้าน อันนี้แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอยบ้านเราด้วยจ้ะเด้อเนี่ย ตอนแรกเราว่าจะมาดูแมวจรแมวอะไรหายตอมไปหมดเลย ไม่มีสักตัว แมวเขาก็เข้าไปนอนกลางวันเขาเข้านอนนะพี่น้อง แล้วก็มันมีอยู่ สามตัวอยู่นี่แม่ลูกอ่อนเนี่ย ที่ว่าแมวที่เขาหนีออกจากบ้านไปนานนมอ่ะ เขากลับมาคลอดแล้วเขาหนีไปอีกแล้วเนี่ย บางเจ้าของเขาบอกว่าเขาจะตามเข้าบ้านแล้วทีนี้เขาไม่ยอมเข้าเขากัดเขาหอบลูกเขาหนีไปไหนอีกแล้วไม่รู้ นี่จะทางเดินเข้าบ้านแล้วนะพี่น้องเนาะ บางครั้งเราก็ แดดลมฝน ไอเนี่ยที่เขาอยู่นิ่งนี้เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ที่เขาอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เมื่อก่อนเขาอยู่ตรงนี้ นี่เขาอยู่ในนี้ในกองไม้ตรงนี้จ้ะ เนี่ย ที่สามตัวแม่ลูกเนี่ย นี่จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่แม่ FC ถึงบ้านเราแล้วนี่บ้านเราอยู่หัวมุมนี่พอดีนี่ บ้านเราอยู่หัวมุมนี่พอดีเลย นี่ก็ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้วจ้ะ นู่นเจ้าตาลนู่นอยู่นู่นนู่นเจ้าตาลอยู่นู่นนู่นนู่น ตาลมาเลยเข้าบ้านเลย มาลงมา เร็วเร็วเดี๋ยวฝนตก มา เอ๊ มาลงมา มาแล้วมาแล้วมา มาเลยมาเลย มาเข้าบ้านลุงมา ไปเลยเข้าบ้านเลยคนเก่งมา เข้าบ้านเราไป ไปเลยไปเข้าบ้านไป โอ้ยเนาะต้องให้แม่อุ้มเข้าอ่ะ โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ยเอาไป เรียกก็มาอย่างนี้เขายังชั่วหน่อยพี่น้องเอ้ย มาถึงบ้านเราแล้วไปซื้อไปได้แตงมา2 ลูก เขาบอกว่า ให้ปอกแตงอ่ะล้างแตงให้ดีๆแล้วก็ปาดแตงอ่ะใส่น้ำ ใส่น้ำก็ กับปาดมะนาวใส่ลูกหนึ่ง ใส่ในกระบอกไว้ให้กินเรากินแทนน้ำได้นะพี่น้อง เขาก็กินได้เลยเบิดมือได้เลยเพราะว่า มันจะล้างอะไรนะ แล้วก็มีวิตามินซี วิตามินเบิดทุกอย่างนะพี่น้อง แล้วก็คล้ายๆเป็นโบท็อกซ์เนาะฮะพี่น้อง ก็เอาแก้ไขมันในเส้นเลือด ลดไขมันนะพี่น้อง ก็จังใดก็ขอขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ ที่สุผู้สุคนนะจ๊ะ ที่มา เนี่ย ร้องทำไม ฮะ แล้วจะร้องทำไมเนี่ย ร้องทำไม เออ นอนลงไป เออ นอนลงไปเลย เออ ไม่มีอะไรร้องกันเลยนะ ตะกี้เราเดินไปข้างนอกมาเนาะพี่น้องเนาะ เดินมาแล้วก็ โอ้ย ร้อนมาก มาถึงบ้านเหงื่อแตกเหงื่อแตน เขาพากันนอนหมดแล้วเนี่ย แมวจรกลางวันว่าจะไปดูแมวจร เขาก็หลับ เข้าที่หลับหมดเลย หาไม่เจอแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้ประมาณ 4-5 โมงนั่นแหละที่เขาออกมาหากินเขา หากิน กินอาหารกินข้าว นี่ ก็ขอขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยจ้ะเด้อ พ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะพี่น้อง ก็สิขอปิดคลิปเท่านี้เด้อจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะพี่น้องเด้อ ช่อง ป.รักแมว channel ช่อง ป.รักแมวแฟมิลี่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า